สาม วิธี Recheck แก้ยอดตก หลายๆคนนะคะช่วงนี้ยอดตกกันนะคะ เราต้องมาดูก่อนค่ะว่าเราจะมีวิธี Recheck อย่างไรได้บ้างนะคะ ว่าเราจะสามารถไปเพิ่มยอดนะจุดไหนได้บ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณต้องสำรวจทางเข้าค่ะ ทางเข้าในที่นี้นะคะก็คือคอนเทนต์ที่คุณเอาไปทำวิดีโอสื่อต่างๆที่คุณจะทำให้ลูกค้าเข้ามาหาคุณ หรือแม้กระทั่งการทำโฆษณาในช่องทางต่างๆ คุณจะต้องมีทางเข้าเหล่านี้นะคะ เพื่อให้คุณได้มีโอกาสไปพบปะลูกค้าเสมอๆนะคะ ดังนั้นคุณจะขาดจุดนี้ไม่ได้เลยถ้าคุณขาดทางเข้านะคะ เพราะว่ายอดคุณตกเนี่ยมันก็มีอยู่สองอย่างก็คือลูกค้าเก่าไม่ซื้อซ้ำและไม่มีลูกค้าใหม่เข้ามาถูกไหมคะ ดังนั้นเราต้องแก้ปัญหาที่ทางเข้าก่อนนะคะ ไปดูเลยค่ะว่าคอนเทนต์ที่คุณมีเนี่ยมันมากพอหรือยัง ถ้ายังไม่มากพอทำเพิ่มค่ะ แล้วก็ต้องไปดูนะคะว่าสื่อโฆษณาที่คุณทำเนี่ยคุณทำหรือเปล่า หรือคุณทำถูกทางไหมยอดเข้ามาเนี่ยมันได้เท่ากับที่เงินลงทุนหรือเปล่านะคะ หรือว่าคุณจะสามารถพัฒนาจุดไหนไปได้มากขึ้นกว่านี้นะคะ เพื่อให้ทางเข้าของคุณขยายกว้างมากขึ้นค่ะข้อที่สองนะคะ คุณต้องเช็คระหว่างทางค่ะ ระหว่างทางในที่นี้ก็คือหลังจากที่ลูกค้าเข้ามาหาคุณแล้ว และตัดสินใจเป็นลูกค้าของคุณแล้ว ระหว่างทางก็คือคุณมีการ follow up ลูกค้าในการให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวสินค้าของคุณบ้างหรือเปล่านะคะ เพราะถ้าเกิดคุณไม่ให้ข้อมูลความมั่นใจ ไม่ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยอยู่กับคุณและเพื่อให้เขากินสินค้าของคุณต่อเนื่อง ลูกค้านะคะ มีสิทธิ์ที่จะไปดูข้อมูลของแบรนด์อื่น ยี่ห้ออื่น หรือคู่แข่งของคุณได้อยู่ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเองเนี่ยคุณจะต้องทำการเกาะติด เกาะติดยังไงไม่ให้เขารำคาญใจ นั่นก็คือการให้ข้อมูลเป็นในเชิงความรู้ต่อเนื่อง ไม่ว่าคุณจะใช้ Line โอ เอ นะคะ ก็แนะนำให้ Broadcast เป็นกลุ่มความรู้ เพื่อให้คุณกับเขายังมี relationship ต่อกันนะคะ หรือถ้าเกิดสมมุติว่า Broadcast คุณมีจำนวนจำกัดหรือเหลือแล้ว คุณอาจจะแค่ทักทายสวัสดีวันจันทร์แบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเทคนิคนึงนะคะ ที่ลูกค้าเองเนี่ยเขาจะได้มีคุณอยู่ในใจอยู่เสมอนะคะ แล้วก็จำได้ว่าสินค้าของคุณเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรไว้บ้างและก็ตอกย้ำนะคะ ว่าเขาต้องกินของคุณต่อเนื่องเพื่อที่จะให้มันดีต่อเนื่อง ดังนั้นการ broadcast เข้าไปหาลูกค้าเป็นการ follow up ระหว่างทางนะคะ มันเป็นสิ่งที่ลูกค้าสามารถจะหลุดออกจากคุณได้ตลอดเวลา ดังนั้นคุณอย่าลืมนะคะ ไปเคาะประตูบอกเขาด้วยว่าคุณยังอยู่ และคุณมีความรู้เรื่องอะไรให้เขาบ้างนะคะ อย่าลืมดูจุดนี้นะ ข้อที่สามค่ะ คุณต้องเช็คทางออกค่ะ ทางออกนั่นก็คือช่วงที่เขากำลังจะตัดสินใจซื้อของคุณแล้ว แล้วคุณทำการปิดการขายเขาอย่างดีหรือเปล่าคะหรือว่าคุณให้ข้อมูลไปเฉยๆ โดยที่ลืมปิดการขาย อย่าลืมเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยทุกครั้งที่ลูกค้าอยากจะซื้อของแล้วคุณจะต้องทำการเตรียมพร้อมนะคะ บริการส่งสินค้ายังไง ถึงเขาเมื่อไหร่ แล้วก็มีการโอนจ่ายอย่างไรทั้งโอนเงินทั้งเก็บเงินปลายทางคุณต้องมีข้อมูลอย่างนี้ให้พร้อมนะคะ แล้วคุณจะต้องทำการติดตามลูกค้าว่าใครที่มีแววว่าใกล้จะปิดการขายแล้วคุณก็ต้อง mark follow up ไว้นะคะ หรือว่า mark ติดตามไว้ เพื่อที่คุณได้มีเวลามาติดตามเขาในขั้นตอนถัดไปถูกไหมคะ เพื่อที่จะได้ส่งข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็เพื่อที่จะให้ส่งเลขบัญชี ส่งการติดต่ออะไรแบบนี้เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจได้ไวขึ้น หรือบอกโปรโมชั่นนะ อย่าลืมนะคะว่าในช่วงทางออกเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญมากเพราะหลายคนลืมปิดการขายค่ะนะคะ ลืมขออนุญาตลูกค้าส่งเลขที่บัญชีไว้ก่อนนะคะ เผื่อลูกค้าสนใจ และก็พร้อมเมื่อไหร่ก็โอนมาได้นะคะ เราตัดรอบทุกๆบ่ายโมงครึ่งอ่าแบบนี้เป็นไงคะ เป็นการปิดการขายไว้ทางอ้อมลูกค้ารู้เลขบัญชีแล้ว ไม่ใช่ว่าลูกค้ายังไม่ถามมาใกล้ๆจะตัดสินใจแล้วพอไปโอนโอนให้อีกเจ้านึงแบบนี้ก็เท่ากับทางออกของคุณออกไม่ได้นะคะ ลูกค้าไม่มีทางออก เพราะฉะนั้นคุณต้องอย่าลืมนะคะว่าเปิดแล้วต้องปิดการขายทุกครั้งแล้วก็ต้องปิดแบบละมุนละม่อมด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็น สาม เทคนิคนะคะ ที่คุณเอาไว้ checklist เวลายอดตกคุณต้องดูทางเข้าดูระหว่างทางแล้วก็ดูทางออก อย่าลืมนะคะ เอา สาม เทคนิคนี้ไปลองใช้กับธุรกิจของคุณดูว่าคุณขาดตกบกพร่องหรือสามารถที่จะเพิ่มเติมข้อมูลตรงไหน หรือเพิ่มเติมกลยุทธ์ตรงไหนได้อีก ก็จะทำให้ยอดขายของคุณนะคะ เพิ่มขึ้นได้แน่นอนค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามเพจนักขายสายออนไลน์นะคะ ทั้งที่ YouTube และที่เพจไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีเทคนิคการทำการตลาดดีๆ ที่ใช้ได้จริงนะคะ ไปใช้ในธุรกิจของคุณค่ะ